มอบให้หนึ่งประโยคสำหรับการแข่งขันในวงการเกมยิงที่โคตรจะเดือดในช่วงเวลานี้ แพ้เป็นถ่าน ผ่านเป็นเพชร เนี่ย คำนี้เลย สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนกลับมาพบกับผมแอดมินพังอีกเช่นเคยกับรายการแวดวงเจาะประเด็นนะฮะวันนี้เราน่าจะได้รู้ถึงจุดใกล้จะจบแล้วล่ะสำหรับวงการวิดีโอเกมยิงอะนะฮะแต่ก่อนจะไปพูดถึงตัวเนื้อข่าวหลักๆอะเดี๋ยวผมขอย้อนที่มาที่ไปนิดหนึ่งแล้วกันคือก่อนหน้านี้เว้ยแวดวงเองอะได้ติดตามข่าวสารวงการวิดีโอเกมโดยเฉพาะวิดีโอเกมออนไลน์ออนไลน์แบบไหนฮะ ออนไลน์เน้นไปทาง e-sport e-sport คืออะไรครับ เป็นเกมที่เล่นแบบ พี วี พี แล้วกัน Competitive No Pay to Win ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้ฮะ ซึ่งเราก็ไปเห็นวิจัยตัวหนึ่งที่โด่งดังมากของ Quantic Foundry นะฮะ ซึ่งเขาไปเก็บรวบรวมข้อมูลจากผู้เล่นทั่วโลกหลายล้านคนนะนะ ตลอดระยะเวลาประมาณเกือบ สิบ ปีอะปรากฏว่ามันมีเทรนด์เทรนด์หนึ่งโผล่ขึ้นมาครับ นั่นก็คือผู้เล่นเขามักจะไม่ชอบเกมที่ต้องอาศัยการวางแผนมากมายขนาดนั้นแล้วล่ะ และเกมที่กำลังได้รับความนิยมขึ้นมาแทนเนี่ยนะฮะ ก็ต้องเป็นเกมที่มีความเร้าใจสนุกสนาน เปิดปุ๊บจูนเข้าไปแม่งใส่ได้สนุกสนุกมันๆกันทันทีอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกครับเมื่อประมาณไม่กี่ปีก่อนน่ะมันก็เลยผุดโปรเจกต์หลายอย่างเหลือเกินที่เป็นเกม เกมใหม่ออนไลน์ live service เพราะว่าอะไรครับ ก็มีอีกฝั่งข้อมูลหนึ่งนะฮะบอกว่าเอ้ยผู้สร้างเขาอยากจะทำเป็น live service แล้วล่ะ เพราะว่าเกม live service เนี่ยเขาไม่ต้องมาลงทุนทีเดียวเป็นหลัก ห้าสิบ หกสิบ หรือว่าร้อยล้านนะนะฮะร้อยล้านนี่ไม่ใช่ร้อยล้านบาทนะฮะร้อยล้านบาทแม่งทำอะไรได้ เขาไม่อยากลงทุนเป็นร้อยล้านเหรียญเกม Triple A ไม่อยากทำแล้ว ด้วยการประสบความสำเร็จของเกม Counter Strike ไม่ว่าจะเป็นภาค Global Offensive หรือว่าพัฒนามาเป็น Counter Strike สอง เนี่ย โอ้โห ขาย cosmetic มีตลาด Market ต่างๆ มากมายเนี่ย โอ้ทำเงินได้ตลอด หรือว่าจะเป็น Valorant Valorant ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งเกมยิง ขาย skin ปืน ขาย Battle Pass ขาย cosmetic อะไรอย่างเงี้ย มีสอง way เขาบอกว่ามา way นี้ดีกว่าทำเป็น live service ค่อยๆ พัฒนาค่อยๆ สร้างกันไป และที่ขาดไม่ได้ครับ ประเภทของเกมที่ต้องเอาใส่เข้าไปในเกมของตัวเอง นั่นก็คือเกมยิงฮะเป็นเกมแนว shooting ต้องใส่เข้าไป เพราะว่าวิจัยมันบอกมาฮะว่า เอ้ย เกมแนวนี้สนุก เร้าใจผู้เล่นกำลังชอบ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เป็นยังไงฮะ ไม่ว่าจะเป็นเกม พี วี พี พี วี อี เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี หรืออะไรก็แล้วแต่เราจะเห็นการผนวกเอาเกม shooting เข้าไปเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดและตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไอ้ตัวเกมที่เป็นแนว e-sport พี วี พี เนี่ยที่เป็นเกมยิงโดยตรงโอ้โหพี่ๆผู้พัฒนาเขาสร้างกันให้ลืมครับและส่วนใหญ่นะช่วงเวลานี้เป็นยังไงรู้ไหมฮะ เราเริ่มได้ข้อสรุปแล้วล่ะว่าหลายเกมไม่ผ่านด่านอรหันต์นะล้มเหลวและล่าสุดก็ประกาศปิดตัวลงไปอย่างเป็นทางการแล้วหนึ่งเกมในนั้นเป็นเกมที่น่าจับตามองเหลือเกินนั่นก็คือเกม Spectre Divide ตัวอย่างความล้มเหลวล่าสุดของเกมยิงแนว พี วี พี ที่ต้องการเน้น e-sport ครับทีนี้มาเข้าเรื่องครับที่เราบอกว่าเอ้ยเกม Spectre Divide เนี่ยมันเป็นเกมที่เป็นตัวอย่างชัดเจนที่สุดเลยสำหรับเกมยิงเกมใหม่ที่ประสบความล้มเหลวอย่างเห็นได้ชัดนะทำไมเราพูดอย่างนั้นครับก็ต้องให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูรีวิวตัวเก่าของเราก่อนฮะว่าเราพูดถึงเราวิพากษ์วิจารณ์เกมยิงเกมใหม่แนวมุมมองบุคคลที่หนึ่งเกมนี้เอาไว้ว่ายังไงฮะแต่สำหรับใครที่ไม่ได้อยากไปดูแบบละเอียดอ่ะเรากล่าวคร่าวๆก็แล้วกัน คือ Spectre Divide เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีองค์ประกอบรอบด้านรอบทิศทางครอบคลุมทุกอย่างเลยที่เกมใหม่เกมหนึ่งมันจะประสบความสำเร็จได้อะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทีมผู้พัฒนาโอ้โหเขาก็มาจากพี่ๆที่เขาคร่ำหวอดอยู่ในวงการ e-sport มายาวนานมีทั้งพี่ๆที่เขาทำ Apex Legends ไม่ใช่แบบพนักงานทั่วไปฮะเป็นระดับหัวหน้าเป็นระดับคนทำงานจริงๆมีทั้งทีมงานจาก Overwatch ทีมงานจาก Riot Games ไม่ว่าจะทำ League of Legends หรือว่าจะทำ Valorant โอ้ต่างๆนานาฝีมือมากมายครับพูดถึงเรื่องของทีมงานปุ๊บด้วยความที่ทีมงาน Mountain Top Studio ผู้สร้างเกมมีแต่แบบรายชื่อบุคคลขนาดชั้นนำทั้งนั้นนะนะฮะทีมงานการตลาดทีมงานบริหารอะไรเงี้ยมันทำให้เป็นยังไงฮะ นักลงทุนเชื่อถือครับก็มีคนลงทุนเยอะแยะเลยเรื่องเงินลงทุนเนี่ยอนุมัติงบมาก้อนแรกสามสิบล้านดอลลาร์สหรัฐถ้ามองว่าเป็นเกม Triple A มันไม่ได้มากมายอะไรแต่ถ้ามองว่ามันเป็นเงินก้อนแรกที่เอาไปใส่ลงไปสร้างเกมแนว Live Service เกมหนึ่งก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะพูดถึงทีมผู้พัฒนาพูดถึงเงินลงทุนแล้วพูดถึงตัวเกมครับตัวเกมผมก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเกมที่เล่นได้สนุกดีอ่ะเล่นได้มันอยู่ทำออกมาใช้ได้ทีเดียวฮะคะแนนอยู่ที่ที่ประมาณ เจ็ดถึง เจ็ดจุดห้า ประมาณนี้นะฮะมันก็จะมีข้อที่เราชอบครับข้อที่เราชอบก็คือความสนุกในการเล่นความเป๊ะของระบบ gunplay อะไรต่างๆความแปลกใหม่ art style ก็ใช้ได้ถึงแม้ว่าหลายๆคนจะมองว่ามันแอบใส่ความแบบความหลากหลายเข้าไปความ woke อะไรเงี้ยนะฮะแบบตัวละครไม่สวยเลยอะไรเงี้ยแต่ผมก็มองว่าเอ้ย art style มันค่อนข้างแปลกใหม่ดีเป็นแนว comic ที่ดูเท่ดูเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอ่ะแล้วผมที่ชอบอะไรที่สไตล์แบบ cyberpunk แบบเนี้ยเออรักสไตล์ของมันอยู่แล้ว Skin ชุดของแต่งทำออกมาได้สวยงามดีครับแต่มันก็จะมีข้อที่เป็นแบบดาบสองคมอยู่เหมือนกันคือเขาไม่อยากทำเหมือนเกมยิงเกมอื่นไงเขาไม่ทำห้าต่อห้าไงฮะทีนี้เขาทำเป็นสามต่อสามครับแต่สามต่อสามเนี่ยเราสามารถ control ตัวละครได้สองตัวก็คือสามารถสั่งการมันไว้เดินไปซะแล้วก็สลับสับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาตัวละครก็จะมีแบบอาวุธเราคุมสองตัวแต่ไม่ได้ซื้ออาวุธเลือกได้เฉพาะเจาะจงมันก็จะเป็นชุดเป็นเซตของมันอะไรทำนองนี้เห็นไหมมันก็จะมีความเป็นดาบสองคมผมเล่นน่ะผมก็รู้สึกว่ามึงทำตัวเดียวได้ไหมอ่ะมึงทำ ห้า วี ห้า หรือ สาม วี สาม ก็ได้หรือทำแบบมึงไม่ต้องสลับสับเปลี่ยนไปมาได้ไหมอ่ะทำแบบตายปุ๊บเอาอีกตัวหนึ่งมาเล่น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูเป็นแบบเออลดความซับซ้อนลดความยุ่งยากตรงนี้ลงหน่อยเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้เล่นใหม่ๆเข้าไม่ถึงแต่ว่าใครที่ชอบอะไรที่แบบแปลกใหม่มีความยากมีความลำบากนิดหนึ่งก็น่าจะชอบเกมนี้เนี่ย เจ็ดจุดห้า คะแนนถือว่ามันเป็นเกมที่โอเคอ่ะเป็นเกมที่เล่นได้ free to play ซะด้วยทีนี้มาถึงเรื่องของการตลาดเว้ยอันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้เกมเป็นที่สนใจในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เกมนี้แบบตายลงอย่างช้าๆผมใช้คำนี้เนี่ยใช่เลยสิ่งที่ทำให้เกมนี้เป็นที่สนใจคืออะไรครับตอนที่เกมนี้ประกาศว่าจะสร้างครับมีการปล่อยตัวอย่างออกมาเนี่ยเขาได้ประกาศว่าตัวเกมเนี่ยได้มีผู้ลงทุนพิเศษเว้ยนั่นก็คือเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังไม่ว่าจะเป็นเช้ามหาเทพสตรีมเมอร์แห่งวงการ เอฟ พี เอส อิทิมมี่อย่างเงี้ยคนดังของวงการเกมยิงวงการ Apex นะฮะหรือแม้แต่ดีเจชื่อดังอย่างดีเจเซตเนี่ยนะฮะที่โอ้โหทำเพลงกับ Riot ก็เคยทำมานะฮะเขาก็ชอบเกมยิงอยู่แล้วก็มาลงทุนก็มาช่วยโปรโมทในภายหลังก็ไม่รู้นะว่าการลงทุนในตัวเกมของเหล่าอินฟลูเนี่ยเป็นการลงทุนเงินเพื่อซื้อหุ้นหรือเป็นการโปรโมทสร้างกระแสเฉยๆนะฮะแต่อย่างไรก็ตามครับมันทำให้เกม Spectre Divide หรือว่าผมขอเรียกว่าเกม Spectre แล้วกันอ่ามันทำให้เกม Spectre เป็นที่รู้จักว่าอ่าเนี่ยเป็นเกมของเช้าไงเป็นเกมของอิททิมมี่ไงนี่ไงได้ผู้เชี่ยวชาญในวงการเกมยิงเข้ามาให้ความแบบวิเคราะห์ช่วยนะว่าเกมควรจะพัฒนาไปทางไหนพูดง่ายๆเป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ยเอ้ยเกมมันน่าจะทำออกมาได้ดีสิแต่สิ่งที่มันเป็นดาบสองคมคืออะไรรู้ไหมฮะทันทีที่เกมนี้เปิดตัวฮะแทนที่คนที่เป็นเจ้าของอ่ะที่เราเข้าใจว่าเป็นเจ้าของนะฮะจะมานั่งเล่นเกมของตัวเองกลับกลายเป็นว่าช่วงนั้นเกมยิงแม่งสู้กันหนักมากเช้าเนี่ยติดเกม Deadlock ของค่ายวาวฮะแกก็เล่นอยู่นั่นแหละจนเล่นหลายคนแซะนะนักข่าวก็ไปทำข่าวไปรายงานว่าเกม Spectre Divide เนี่ยมันจะดีได้ยังไงในเมื่อเจ้าของเกมเขาเนี่ยไปเล่นเกม Deadlock อ่ะพอเกม Deadlock กระแสมัน drop อ่ะเช้ากลับมาไหมกลับมาเล่นเกม Spectre ไหม ก็ไม่ครับ เช้าแกไปเล่น Marvel Rivals ต่อ โอ้โห ต่อเนื่อง แม่งเกมออกมาชนออกมาสู้กันสนุก จนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับ ค่าย Mountain Top Studio ต้องร่อนจดหมาย Official ออกมาประกาศบอกนะว่า เอ้ย จริงๆ เช้าเนี่ย ไม่ใช่นักลงทุนที่แท้ทรูหรอกฮะ เขาเป็นแค่ที่ปรึกษาเฉยๆ Mountain Top Studio เนี่ยเป็นเจ้าของเกมนี้แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะสยบกระแสข่าวเห็นไหมฮะ แทนที่แม่งจะดังและไอ้เราก็มองว่าโอ้เนี่ยการโปรโมทโดยใช้ influ มันน่าจะได้ผลไม่มากก็น้อย แต่กลับกลายเป็นว่าถ้าเกิด influ ที่มีความเกี่ยวพันกับเกมแม่งเสือกไม่เล่นเกมซะเองครับ ไปเล่นเกมอื่น ความน่าเชื่อถือของตัวเกมก็หายไปครับ เห็นไหมชัดเจนเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดของ Red Ocean ที่การต่อสู้ในวงการเกมยิงเนี่ยสูงมาก ผมต้องบอกเขาว่าสูงมาก สุดท้ายกลายเป็นผลลบครับ และล่าสุดครับหลังจากที่คนค่อยๆ ลดน้อยถอยลงไป เขาก็ไปเล่นเกมอื่นซะมากกว่า ไปเล่น Marvel Rival ไปเล่น Delta Force ไปเล่น โอ้โห เยอะแยะที่มีให้เล่นทุกวันนี้ เมื่อไม่กี่วันก่อนครับ Mountain Top Studio ประกาศอย่างเป็นทางการเลยนะ ร่อนจดหมายออกมาว่า Spectre Divide กำลังจะปิดให้บริการภายใน สามสิบ วันครับ และไอ้พวกระบบเติมเงินก็จะไม่มีให้เติมแล้ว เพราะเกมมันจะปิดแล้วก็เป็นเรื่องปกติอ่ะเขาระงับตรงนี้ไป ที่น่าสนใจกว่านั้นครับคือไม่ใช่แค่ตัวเกมนี้ปิดให้บริการ แต่ Mountain Top Studio ผู้พัฒนาก็ประกาศปิดการทำงานขององค์กรตัวเองไปเช่นเดียวกัน หรือผมพูดสั้นๆง่ายๆก็คือไปทั้งเกมทั้งค่ายเลยฮะ แต่เรื่องที่มันน่าเจ็บใจคืออะไรรู้ไหมฮะ มันคือ Spectre Divide เนี่ยเขาปิดเกม มันก็เจ็บปวดพอแล้วอะแต่ในเพจ Official ของ Spectre Divide ถ้าเลื่อนลงไปดูคอมเมนต์ จะเห็นครับว่ามีเกมเกมหนึ่งมาล้อเลียนเขาฮะ นั่นก็คือเกม FragPunk เกมใหม่ที่เราก็เพิ่งจะรีวิวไปเป็นเกมยิงเหมือนกันแนว พี วี พี เหมือนกัน คู่แข่งโดยตรงของ Spectre Divide ครับ มาคอมเมนต์เป็นมีมกัปตันอเมริกา ถ้าแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆว่า เอ้ย ยอมแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ เอ้ยสำหรับฉันเนี่ย แบบนี้ทั้งวันยังได้อะไรประมาณนี้ฮะ โดยภายหลังทางฝั่งของ FragPunk เขาก็ออกมาลบคอมเมนต์ตัวนั้นออกไปแล้ว แล้วก็ออกมาแบบทำหนังสือขอโทษนะว่า เอ้ย เราไม่ได้เจตนา ไม่ได้เจตนา เพียงแต่ว่าแบบ เออ มือลั่นไปหน่อยเท่านั้นเอง แล้วก็บอกเอาไว้ฮะว่าทางองค์กรของเราทางผู้บริหารผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่ได้ให้ทำอย่างนี้ฮะ มันเป็นทางฝั่งของแอดมินเฮ้ยแอดมิน แอดมินก็บอกเอ้ยมันไม่ใช่ครับพี่แมวอยู่บ้านผมมันมันพิมพ์อ่ะมันมือลั่นมันมันเล่นมีมอ่ะก็ว่ากันไปฮะแต่ก็นั่นแหละฮะมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะบางคนบอกสีสันแต่สำหรับผมบอกเอ้ยมันมันไร้น้ำใจไปนิดหนึ่งมันน่าเกลียดไปนิดหนึ่งอ่ะมึงก็ต้องให้กำลังใจโดยเฉพาะเกม FragPunk เนี่ยเองไม่ใช่ว่าเองปลอดภัยนะถึงแม้ผู้เล่นจะเป็นทะลุหลักแสนขึ้นไปแล้วอ่ะแต่มันก็เป็นในช่วงที่เกมเพิ่งจะเปิดอ่ะคนเขากำลังฮอตฮอตคนเขากำลังอยากจะเข้าไปลองอยู่อ่ะ เองยังไม่ได้อยู่ในระยะปลอดภัยเหมือนอย่างเกม Marvel Rivals เขานะเว้ย Marvel Rivals คนเขาเล่นทะลุไป หกแสนกว่าทุกวันนี้คนเล่นแบบเฉลี่ยเฉลี่ยไม่มีตกอยู่ที่ สองแสน เขาก็ยังไม่ค่อยจะมาปากดีเลยฮะเขาก็ก้มหน้าก้มตาพัฒนาคอนเทนต์ตัวเองต่อไป เพราะว่าอะไรฮะเห็นไหมอีกหน่อยมันก็จะมีคู่แข่งในเกมยิงมากขึ้นยกตัวอย่างเนี่ย Overwatch เขาก็ไม่ได้ยอมครับเขาก็กลับมาเอาจริงละอัดคอนเทนต์มีเอา loot box กลับมามีพยายามจะทำเกมแบบเปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่สามได้มีใส่ระบบ perk เพิ่มเข้าไปในเกมแถมยังมีไป collab ภาคต่อกับ LE SSERAFIM ที่เขาเคยประสบความสำเร็จมาก่อนแล้วเห็นไหมเขาก็ไม่ยอมอ่ะเขาก็แบบโดนกระตุ้นขึ้นมาเหมือนกันไหนจะมีเกม Tom Clancy Rainbow Six Siege ที่กำลังจะเปลี่ยนตัวเองจากเกมยิงแนว Tactical ที่ขายมาเป็นเกมฟรีมีการอัปเกรดเป็นชื่อภาคว่าภาค X ภาค X นี่เราก็ชอบเหมือนกันนะจะว่าไปอ่ะเดี๋ยวมารีวิวกันครับตอนนี้ก็กำลังเปิดอยู่ในช่วง close beta ครับมีการแบบเออจะพัฒนาระบบนู่นนี่ยกระดับกราฟิกยกระดับการเล่น Mechanical ยกระดับเสียงยกระดับ ยู ไอ โอ้โหเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยสำหรับ Rainbow Six Siege นะนะเขาก็จะสู้เหมือนกันฮะเห็นไหมเองยังไม่ปลอดภัยนะเว้ยเกม FragPunk อย่าเพิ่งไปปากดีฮะเออผ่านผ่านมาได้ยังไม่ได้เป็นเพชรครับตอนนี้ยังต้องพิสูจน์ตัวเองกันต่อไปอย่าเพิ่งไปแบบล้อเลียนคนอื่นเลยอ่ะเพื่อน อ่ะไหนจะมีเกมที่แบบอาจจะไม่ใช่คู่แข่งโดยตรงแต่ขยับออกมาหน่อยก็กลุ่มเกมยิงเหมือนนี่แหละแย่งลูกค้ากันเองอย่างเกม Wild Assault เกมนี้ก็ประกาศแล้วว่าจะเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนเมษายนเพราะฉะนั้นรอดูกันต่อไปว่า FragPunk มันจะรอดหรือเปล่าแต่ทำตัวแบบนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะโดนจองกฐินเยอะอยู่พอสมควรครับสรุปเรื่องนี้ฮะมันให้ข้อคิดอะไรเราฮะมันให้ข้อคิดว่าโอเคจริงอยู่ครับว่าการที่เราผู้พัฒนาผู้ให้บริการวงการวิดีโอเกมอะเอาวงการเกมยิงนะเขาคิดเห็นตรงกันเขาสู้กันเขาทำคอนเทนต์มาประชันกันมีคอนเทนต์มีโปรโมชั่นอะไรต่างๆเนี่ยโอเคมันก่อให้เกิดผลดีแก่ผู้บริโภคเต็มๆแน่นอนอย่างไรก็ตามครับหากมองในแง่ทางฝั่งของผู้พัฒนาเนี่ยโดยเฉพาะคนที่มาใหม่งานของเขาจะยากมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่า เขาไม่ได้แค่ต้องทำตัวเกมให้มันดีอ่ะให้มันเป็นที่ยอมรับหรือว่าให้มันคุณภาพมันเทียบเท่ากับเกมรุ่นพี่อ่ะอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆ Spectre Divide เนี่ยมันเป็นเกมที่มีความคล้ายคลึงกันกับเกม Valorant มากๆครับถามว่าสมมุติปล่อยออกมาทีหลังทั้งๆที่ Valorant เนี่ยเขามีฐานแฟนคลับเหนียวแน่นอยู่แล้วเนี่ยคุณมองว่าเออเห็นตัวเลขของ Valorant เนาะมันเยอะเหลือเกินเนี่ยโอ้โหเกมยิงคนเล่นเยอะแน่นอนไม่ใช่ว่าคุณทำออกมาดีเท่า Valorant แล้วจะมีคนสนใจมีคนเล่นเลยนะฮะอันนี้ในเงื่อนไขที่ทำดีเท่า Valorant นะซึ่งตัวเกมจริงๆก็ไม่ได้ดีเท่า Valorant หรอกฮะแต่สมมุติสมมุติเอาแล้วกันเพราะอะไรครับเพราะว่าคนที่เขาเล่นเกมเกมหนึ่งอยู่แล้วฮะเขาเป็นแฟนคลับอยู่แล้วเขาได้ลงทุนกับเกมเกมนั้นไปเยอะแล้วผมยกตัวอย่าง Valorant แล้วกันอ่ะก็ลงทุนอะไรครับหลายคนเติม skin ไปแล้วหลายคนไต่ rank ได้สูงและมีเพื่อนในเกมเล่นด้วยกันโอ้โหเป็น community แล้วเชียร์ e-sport ของ Valorant แล้วอ่ะติดหนึบแล้วอ่ะคุณทำให้เท่ากันเปิดออกมาทีหลังหรือแม้แต่เหนือกว่าด้วยซ้ำมันก็เรียกได้ว่ามันก็ยังยากอยู่ดีครับในการที่จะไปดึงเอาเหล่าผู้เล่นของ community ที่เขาเหนียวแน่นมาอยู่ในกลุ่มของตัวเองถ้ามองในมุมนี้นะฮะแต่มันก็มีเกมที่ทำตรงนั้นสำเร็จเหมือนกันฮะนั่นก็คือเกม Marvel Rival แต่ Marvel Rival เนี่ยก็ต้องรอจน community ของ Overwatch เกมคู่แข่งเขาอยู่ในช่วงขาลงแบบสุดๆเลยฮะอยู่ในช่วงที่อ่อนแอแบบสุดๆเลย Marvel Rival เขาถึงแบบอ่านี่ไงคุณอัดอั้นตันใจมาเยอะใช่ไหมคุณอยากเล่นเกมอะไรแนวนี้ใช่ไหมอ่ะผมทำมาให้เล่นอ่ะและตัวเกมเขาก็มีแบบอีกมุมหนึ่งนะ Marvel Rival เขาก็มีฐานแฟนคลับคนที่ชื่นชอบการ์ตูนหนังซีรีส์ Marvel ซีรีส์ Marvel มีคนชอบไหมอ่ะแล้วกันก็คือมีคนชอบ Marvel เขาก็แบบเออเนี่ยโอเคชอบเกมนี้เหมือนกันทำออกมาได้ดีมันก็เป็นอย่างนี้ฮะมันก็เลยไม่แปลกใจที่ทุกวันนี้เราสังเกตดูดิฮะเวลาเราเห็นเกม MOBA มือถืออ่ะเราก็เห็นเกม อาร์ โอ วี Mobile Legends ที่ครองวงการอยู่แล้วหรือแม้แต่เกม Pokemon Unite อะไรอย่างเงี้ยคนก็เล่นแบบเออเยอะอยู่แล้วอ่ะคุณจะมาทำเกมอย่าง Jump Assemble อ่ะเข้าใจว่าจะเอาตัวละครของ Jump มาทำแต่ก็นั่นแหละฮะมันยากเหลือเกินน่ะที่จะทำให้คนที่เขาแบบลงทุนเวลาลงทุนทุนทรัพย์ไปแล้วหันมาย้ายมาเล่นเกมของคุณน่ะไม่แปลกที่ตอนนี้ข่าวคราวของเกม Jump Assemble เนี่ยจะหายวับไปกับกลีบเมฆฮะหรือเกมที่เขาแบบ รอดูเวลาอยู่นะจ๊ะยังไม่เปิดตัวแบบง่ายๆหรอกครับอย่าง Deadlock อย่างเงี้ยเขาก็พยายามพัฒนาครับแล้วก็สร้าง community ตัวเองไปด้วยไม่หยุดนะเดี๋ยวได้เวลา timing เหมาะๆเดี๋ยวค่อยหาจังหวะเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะและก็นี่แหละฮะคือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นในภาพรวมของวงการวิดีโอเกมนะช่วงเวลานี้นะฮะโดยเฉพาะเกมออนไลน์เกม พี วี พี ก็คือแบบจบแล้วไงกูไม่รู้จะลงยังไงอ่ะอย่างนี้เลยแล้วกัน สำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ในแนวนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์ให้กับเราด้วยฮะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามให้ทีมงานแวดวงเนี่ยนะฮะจะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยและสำหรับวันนี้ผมแอดมินพังหมดหน้าที่แล้วครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ